ลำซิ่งเบื้องหนังกลางแปลงนั่นแหละพักหยิบเอาเลยมือหยุมเลยค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เออดูแลตัวเองนะเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกสองออเดอร์นะ เดี๋ยวนางรำเรื่องไก่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะลวกนางรำไปเอาน้ำใส่หม้ออันนี้ให้เล็กๆหน่อยนะเพราะว่าลวกกุ้งแป๊บเดียว ผ่านแป๊บเดียวไม่ถึงยี่สิบวิ ไม่ไม่ถึงยี่สิบวิเดี๋ยวเอาหม้ออันนั้นลงมาก่อน ยกได้ไหมเดี๋ยวเรายกเอาไปน้ำเอาน้ำมาก่อนเดี๋ยวฉันลวก มันมีหม้ออ่ามันมีแก๊สเดียวนะครับ ต้องลวก เสร็จอัพเองค่ะ
จะได้มากดดันมาฟังพี่ก้องคุย
เอาบ่ <laughs> อยากฟังพ่อค้าคุยใช่ไหม หลายคนบ่มา
ไม่เห็นสั่งเห็นสั่งอันขนมจีนน้ำบ่
หลายคน หลายคนบ่มาคอยเบาดูว่า เนาะ
ก็จ้า
คุณแม่กินรสจัดแบบกลางๆได้เนาะ อ่าเครื่องคิดเลขนางรำไม่ซื้อมาเลยเอาพ่อเอาโทรศัพท์ไปเตรียมก่อนคิดเงินเอาเด้อเดี๋ยวจะบอก
ไหนคุยอะไรได้เขียนไว้บนนั้นไม่ได้เขียน
ไม่ต้องเขียนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกคุณพ่อเด้อเอาพ่อฟังเด้อตำป่าใส่ปูนานึ่งแปดสิบบาท มันมีสามครกเด้อ ตำป่าปูนานึ่งแปดสิบบาท แปดสิบบวกรวมทะเลร้อยห้าสิบบาท บวกข้าวโพดกุ้งเนาะข้าวโพดกุ้งสุกแบบนึงงักๆนะครับสวัสดีทักทายพันสองร้อย
ปูนานึ่งหนูนึกว่าสั่งแยกแล้วขอโทษทีค่ะหนูว่าอยู่มันทำไมถูก
อ่า
เอาพักกันว่าอัน
อ๋อ ตามนั้นละพ่อตามมึงตามนั้นแหละ ถูกถูกเพราะว่าเพิ่มสิบบาท
พักกันว่ามันนั่นคิดถูกว่าว่าซั่นดอก
ผิดถูกแต่ว่าราคาไม่แรงนะที่นี่นะ ได้เลย
เท่าใดก็ได้
อ่าแค่นั้นแหละส้มตำที่พ่อค้าบอกนั่นแหละ ป่าปูนานึ่งอ่ะอ่าเป็นแปดสิบบาท เจ็ดสิบบวกสิบบาทนะ อยู่ร้านขายบ่แพงเนี่ยนะครับรวมทะเลร้อยสาห้าสิบบาท
บ่ครบ
อยากมาให้ได้แต่แบบยังไม่ได้ทำใจ
บ่พอสั่งหลาย
ช่วยๆกันเพราะว่าเศรษฐกิจด้วยสงครามด้วยคนตกงานด้วย นะขายของเงียบขายของไม่ได้
ฝนตกด้วย
ของจะดีหมดทุกอย่างนะพยายามดู ช่วยกันเพราะว่าจังใดล่ะคนกระตกงานหลายเนาะ ขายแพงกับบ่ได้คือกันนะครับ ขายถือกับบ่ได้คือกันตัดหน้าตัดตากันอีกมันหลายอย่าง ขอแค่ว่ามาสื่อเด้อค่ะนะครับ
โอ้ครับ
อ่ะเหลือกุ้งลวกนะคะทีนี้ วันนี้มีหมูยอด้วยนะคะหมูยอเหมือนเดิมเด้อ สวัสดีค่ะพันเจ็ดร้อยคนป้า ไม่ได้พูดเล่นๆนะนี่ขอมานี่เลย พันเจ็ดร้อยคนสวัสดีค่ะ โดนแบนไปสี่วัน
ใช่ โดนแบนตลอด
ใช่โดนแบนไปสี่วันเจ็ดวันอย่างเงี้ย พยายาม save คำพูด สองพันหนึ่งร้อย คนแล้วสวัสดีค่ะ สองพันหนึ่งร้อย คนตลาดรถไฟอุดรธานีนะคะ มาเที่ยวมาช็อปมาชิมกันเยอะๆค่ะ เปิดบริการทุกวันเลยค่ะนะครับของกินของใช้หลากหลายนะคะ ตลาดรถไฟอุดรธานีค่ะโอเคค่ะ บริอ่านคอมเมนต์เด้อ มันหลายโบทพี่น้อง มาเที่ยวตลาดรถไฟอุดรธานีหลายๆเด้อค่ะคุณเคียงอยู่ดีทาวนะคะ เอาไปฟังบอกคุณหน่อย เหลือกุ้งลวกแล้วโคตร
เหลืออีกว่ะ
แน่นอ่ะ สวัสดี สองพันสามร้อย คนค่ะโอ้จะ สามพัน แล้ว กันค่อยๆกันพี่น้องนะครับ คนใจหูจากตลาดรถไฟอุดรธานีค่ะ สวัสดีค่ะ กระตุ้นเศรษฐกิจเนาะสปป.ลาวด้วย เอ้ามาจะใส่หรอเพื่อนนั่น
อืม
สวัสดีกันหรือยัง
ตั้งตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะ
ตั้งนานแล้ว
เออไปบังล้านเพื่อนว่านั่น ว่าบังเนาะนะครับ บี ดี ยู ซี เขาบอกว่าอ่า อ่า นั่งได้ตรงนั้น <laughs> อย่างเพื่อนไปบังล้านนะครับมันมาขอทาน แซ่บบ่ตำบักหุ่งว่านั่นแซ่บว่าท่าน สวัสดีค่ะ
อีห่อเท่าไหร่
สิบบาทนะนะครับเลือกสั่งได้นะ อันนี้ข้าวโพดกุ้ง
ตำข้าวโพดกุ้งสด
ของถือกบอกคุณแม่ถือกเนาะขายบ่แพงดอก <laughs> แม่ครอบครัวไงบอกคือสั่งสามคุก
สามคน
เออสามโอ้ <laughs> กินพูละจานพี่น้องโอ้ยเนาะ กินพูละจาน เสียงดีขึ้นนิดๆนะคะ
อ่า
เมื่อเช้านี้มีโอกาสได้ซ้อมร้องเพลงนะครับ
ชอบคลิปนั้นมากเลยที่ว่า
ชอบ คลิปไหน
ที่ว่าขอโทษลูกค้าว่าตำไม่เสร็จสักทีพ่อค้ามัวแต่คุยชอบมาก
อ๋อ <laughs> หมดเลย ตำตำบอสิจักทีคลิปใดใส่เสื้อกล้ามบ่ มัวแต่คุย อ๋ออ๋ออุ้ย
พูดภาษากลางนะหนูพูดอีสานไม่ได้
เอาว่าอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ฟังรู้เรื่อง
อยู่จังหวัดไหน
เพชรบูรณ์
อ๋อเพชรบูรณ์คนอีสานหลายเด้เพชรบูรณ์พี่น้อง คนอีสานคุมเพชรบูรณ์หมดแล้วคนเยอะ
มงมงลาวส่งมง
เมืองอะไรนะเมืองมะขามหวานอ๋อนะครับ
ใช่
สาวเพชรบูรณ์นะ เชิญมาตำเองเลยค่ะบอก
อันนี้เห็นคลิปก็ดีแหละ
ไอ้หลังจากนั้น
อ๋อ มันมีหลายคลิปแล้ว
แม่อันนี้แม่มาจากเมืองนอกแกเห็นคลิปว่ามาตำเองเลยค่ะเลย
อ๋อ
แกเลยอยากมาแกมาจากเมืองนอกแก
ใช่ไหมขอบคุณค่ะสั่งพ่อค้าเลยนะจ่ายตังค์ อ๋อแม่อยู่เมืองนอกบ่ บ้าสิกลับบ่นี่หนูมากินตำบักฮวงโดยเฉพาะ
อืม
ปะ ดึงเนาะโอเคน้องสาวดูเมนูด้วยนะ เอาตำอะไรดี ตำป่านะทานนี่หรือกลับบ้านน้องสาว รอสักครู่นะอันนี้กุ้งข้าวโพดนะนะครับ กุ้งข้าวโพดก็ เนี่ยแปดสิบเก้าสิบบาทนะคะเพิ่มข้าวโพดเพิ่มสิบบาทนะ โอ้มันหกเนาะแป๊บนึงเนอะไม่สะอาด ไม่สะอาดไม่สะอาดเดี๋ยว เสียดายเนาะนะครับนี่ตำกุ้งข้าวโพดค่ะนะครับเก้าสิบบาทเนาะ โอ้โลนโลน